โอ้ย เสียงเกมแม่งดังยังวะ อ๋อหูฟังดังนี่เอง โอ้วันนี้ทุกคนนะครับเราอยู่ในเกม Far Cry นะทุกคนโอ้ย เสียงเพลงไม่โคตรดังเลยว่ะ โอ้เกาะนี่มันเกาะหรือประเทศเนี่ยโคตรใหญ่เลย ขอโอ้เลื่อนได้แล้ว เรามาที่นี่เพื่อต้องการอะไรไม่รู้ เดาไว้ก่อนไว้มาโอ้ย มา ทำอะไรโอ้ ตามหาคนหายเหรอ นี่ใครเนี่ยลูกเมียเหรอ อันนี้เป็น CEO เหรอ อายุ63ปี เหมือนมีลูกกับภรรยานะ อือฮึ โว้นี่เกาะเหรอใหญ่จังเลย กด E ป่ะ ปิดแม่ง อุ้ย สักเลยว่ะ อุ้ย ไฟเดมอนอุ้ยอะไรวะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห เฮ้ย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  โดนยิงแค่นี้ล่วงเลยเหรอวะโคตรกระจอกเลยวะเฮ้ยมันเป็นกระสุนปืนนี่หว่ามันไม่ได้ที่ว่าคิดว่าอะไรโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จับพระเอกจับเพื่อนจับเพื่อนสิ โอ้ยกรรมตามสนองแม่งเอ้ย โอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยวันนี้คุณผู้หญิง ผู้ชายวะ ผู้หญิงโอเค เฮ้ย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  จะตายหรือไม่ตายแหละก็ โอ้ย ไม่เคาะก็จะตายอยู่แล้ว โอ้ย โอ้ย อะไรวะเนี่ยยาบ้าเอ้ยไม่ใช่ ขอแล้วไม่รู้โอ้ เราอยู่ในเกาะอะไรวะเนี่ยอู้ ใหญ่จัง ไอ้นี่อะไรเนี่ย ตายซะมึงอะ เอ้ยไม่ใช่เราต้องช่วยเขาดิไม่ใช่ปล่อยเขานายอย่านอนดิ้งกันดิ นายชื่ออะไร ลืมแล้วอะ นายชื่ออะไรอะนายโอ้ my god หูไปโดนอะไรมา เช็ค โอ้ my หู โดนอะไรวะทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ อ่ะ เห็นไหม เห็นไหมบ่อเห็นบ่อ มองได้อยู่โอเค โอเคมองได้อยู่ งั้นก็ตามมาแล้วกันเนาะ งั้นตามมาอ่ะ ฮึบ เก็ตไหม เออดีฉลาดมากแล้วเล่นไงเอ่ย โอ้ ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะทุกคนก็หลายคนคุณรู้นี่คือเกมอะไร Son of the Forest ไงเราอยู่กับ มันชื่อว่าอะไรนะ มันชื่อว่า มันชื่อเควินเหรอ เจ๋งเลย กดอะไรบ้างวะ เอา อ๋อ อาวุธกดอะไรวะอาวุธ กด I มันรีว้าว กด E ปึ๊บเปิดออกมา ปึ๊บแกะ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหแม่งแกะอย่างยาบ้า อ๋อโอเคโอเคโอเค อันนี้หนังสืออ๋อไม่เขียนให้ไอ้เจ้าเควิน ปรับปุ่มก่อนดีกว่าไหม อันนี้จะเป็นเลขหนึ่งได้ปะปรับปุ่มในการชี้ปะวะ เฮ้ยใช่ด้วย เลขสอง อันนี้ก็ต้องกด M อยู่แล้วแหละ ใช่ปะวะใช่ปะ เฮ้ยใช้ได้เว้ย ดีใช้ได้ กล่อง ไม่เปิดดีๆเปิดไม่เป็นโอ้โห เว้ย ตกใจหมดแม่ง อย่ากระจายงั้นดิ โอ้ เฮ้ยระเบิดกระสุนปืนเฮ้ยตกใจเควินคิดว่าอะไร ระแวงไปหมดแล้วล่ะ นี่อะไรอะ คืออะไร flare เหรอ นี่ทำไมปลามันตายเยอะขนาดนี้เนี่ยไม่โดนบ้าอะไรมาเนี่ย เก็บมาโอ้ยยา ปึ๊บ กินไปก่อนอันนึง กระดกหมดเลยโอ้โหแม่งกระดกถ้าไปจริงๆนะกระดกขนาดนั้นนี่ไม่ช็อกก็ไม่ก็อะไรสักอย่างหนึ่งอะ แถวนี้ก็น่าอยู่นะ แถวนี้น่าสร้างบ้านจังเลยโอ้มาสร้างบ้านดีกว่าฮ่า ถึงเวลาสร้างบ้านแล้ว งั้นเนื่องจากเกมนี้ มันเป็นการต่อจากภาคหนึ่งแน่นอนเราจะต้องทำอย่างหนึ่งเลยนะ สร้างบ้านบนต้นไม้ ใช่สร้างบ้านบนพื้นเนี่ยแม่งก็โดนแบบพวกศัตรูตัวเล็กๆแบบน่ารำคาญแม่งไม่รู้เยอะ มากดตัวอะไรวะกด B กด B ปึ๊บ อ๋อกด X เพื่อเป็นอีกอันหนึ่งเหรอ อ๋ออย่างนี้นี่เอง เอาบ้านต้นไม้บ้านต้นไม้ มีปะนี่ไง มีสองอันน่ะ เอาไหนดี อันนี้สวยดีอะ สูงได้ไหม อ่ะอย่างนี้ก็ได้ดูดีเว้ยชอบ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  งั้นเราให้หน้าที่เองนะ เกเองไปเอา กดผิดอันนี้มันให้ item นี่หว่า โอ้ยกดผิด โอเคใจเย็น ปึ๊บ ไปเอาไม้มา งั้น drop แล้วโอเคเอาโอเค อ่ะดูไว้ คลิก get ไหม get ก็ดี จะตัดต้นนี้นะ โอเคสำรวจก่อนเพราะว่าเราไม่รู้เชือกมัน craft ยังไงด้วยซ้ำ craft บ่เป็น มันต้องใช้ผ้าหรือเปล่า งั้นขอเดินไปมั่วๆซั่วๆดีกว่าผจญภัยไปเรื่อยๆ เรากดอันนี้ไง กดอะไรวะกด ไฟเนี่ยไฟแช็ก โอ้ไฟแช็กโคตรเท่ เอ้านี่มันวานเพชฌฆาตนี่ โอ้ my god มีมือคนด้วย แล้วมีไม้พายด้วยพวกเองคือผู้เหลือรอดเหรอที่ เอาใช้ไม้พายพายมาที่นี่พวกเองนี่เก่งจริงเลยนะ ไม่ใช่หินแต่เป็นเหมือนเอ้ยเต็นท์นี่หว่า ขอปืนเลยดีกว่าขอปืนขอแบบว่าขอ minigun นะได้ปะ น่าได้ minigun เฮ้ยหินโง่ๆไม่เอาอะ อะไรอะ เฮ้ยมีดอะไรอะเขาเรียกว่ามีดอะไรวะ มีดมาเชเต้ หรือเปล่า อุ้ยระเบิด แล้วก็กระสุน เฮ้ย C4 ดิคิดว่ากระสุนไม่ได้อ่าน เฮ้ยอะไรอะ มาม่าบะหมี่อะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห แม่งเป็นต้นน้ำร้อนเลย โอ้โหอะไรวะเนี่ย เก็บเฮ้ย snack เก็บอะไรอะ shotgun เฮ้ยหม้อ เก็บ เฮ้ยกระสุนลูกซองแล้วก็เก็บมาไม่รู้คืออะไรเก็บแม่งให้หมดเลย ไม่ โอเค ไม่ หลอดไฟแล้วก็นู่นนั่นนี่โอ้ เฮ้ยอะไรฟอยมีอะไรไหม ของเยอะดีนี่หว่า มีไหม ฮัลโหลฮัลโหลมีอะไรอีกไหม งั้น ไปตรงไหนดี บ่าย 3เหรอ เฮ้ยไปนอนข้าแล้วก็ไปนอนแล้วก็ไปนอนอีกทีหนึ่งดีได้ไหม แบบนอนข้ามวันไปเลยอะ แม่งบ่าย 3ไม่ใช่บ่าย 3ดิบ่ายโมง ขอนอนหน่อยดิขอนอนหน่อย save ปั๊บ นอน ชิบหายกี่โมงวะ ตี 3ไม่น่ารีบเลยโอเค ไปเรื่อยๆ เช้าแล้ว หิวน้ำมากเลย ไปที่ต้นน้ำต้องไปที่ต้นน้ำ หิวน้ำมากหิวน้ำมากไปต้นน้ำเขาว่ากินน้ำที่ต้นน้ำมันต้นน้ำแล้วเวลากินพูดอะไรผมเนี่ย เวลากินน้ำที่ต้นน้ำแล้วมันทำให้รู้สึกว่ามีกำลังในการวิ่งหรือเปล่าวะไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าอะไรวะ เวลากินน้ำที่ต้นน้ำมันสะอาดกว่าต้องพูดอย่างนี้ สมองเบลอ โอ๊ยโอ๊ยเสียงดังไงวะ กินน้ำกินน้ำกินน้ำ กินน้ำกินน้ำ วู้ สวยใช้ได้เลย กินน้ำกินน้ำกินน้ำ เนี่ยเอาปากกอกไปเลยเนี่ยเดี๋ยวว่ายไปเอาปากกอกไปด้วยเลย กินน้ำกินน้ำอยู่น้ำ เฮ้ยได้แล้ว กินน้ำ จุ่มหน้าจุ่มไปเลย โอ้ เออ โอ้ โอ้ มันคือการตอบสนองของร่างกายเวลาได้น้ำแบบว่าทันทีอาการเหนื่อยเราก็จะหายไปทันที สุดยอด เห็นว่ามันมีอะไรนะเขาเรียกว่าสกูตเตอร์หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ที่แบบ เราสามารถใช้ได้อะ นี่อะไรอะอุ้ยแคม เฮ้ย เฮ้ยหยิบได้หยิบได้ด้วยเก็บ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  เก็บมา เจอเชือกว่ะอี เฮ้ยนี่ไงที่ผมบอก เจอเฉยเฮ้ย ดูโคตรดี เฮ้ยไอ้แมงมุมของข้าเอาไว้ เสร็จผมละเอามาดิ ใช้ไงวะวาง เฮ้ย โว้ย เร็วเกิน <laughs> ทำไมตอนยิงเขาทุเรศเลยวะเฮ้ยมา Minecraft Creative Mode โอ้โอ้มาด้วยความเร็วอย่างนี้แม่งจะขับรอบเกาะให้ดู อะไรอะ ขอพูดตรงๆเลยนะผมเป็นคนที่เกลียดน้ำลึกมากโอ้ยโอ้ แม่งคืนก็ลำบาก โอ้ เก็บเก็บเก็บไม่มีเอ้ามีแค่นี้เหรอเฮ้ยปืน อ่าเฮ้ยปืนกล็อกเฮ้ยโอ้มีฉลามด้วย ชี เกลียดฉลามตั้งแต่เกมลาบแล้ว ดูรอบๆอยู่ไปรอบๆเกาะสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะโอ้ย ดูแมปอยู่ กลับไปหาเควินเลยดีไหม 11 โมงไปหาเควินก่อน ไปสร้างบ้านให้เสร็จ เป็นไงล่ะขับในป่าเลยเป็นไงล่ะ ตกใจเลยดิ วิ่งเร็วยังไงก็ตามไม่ทันนะบอกเลยความเร็วระดับนี้ความเร็วระดับ 3,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะบอกเลยเข้าแบบว่าซุปเปอร์โซนิกได้เลยอะโอ้ โอ้ <laughs> ไอ้นี่แม่งไม่เป็นไรเลยเว้ยหวัสดีเควินมีของเล่นใหม่ละ ทำงานนะเราไอ้น้องนายพักมาเยอะแล้ววันหนึ่งเต็มๆเลยนายไปเอา ตอบมาไปเอาไม้มาได้ยินไหมบอกยินบอก ดีมาก ฉลาดดิ โคตรแข็งแรงเลยว่ะ ขอโทษขอโทษ เอ้า <laughs> คิดว่าตาย <laughs> ขอโทษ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  อย่าผ่านหน้าขวานไอ้เควิน เดี๋ยวจามฟันแขนขาดขึ้นมาทำไงอะ ไม่มีอะไรนะเว้ย เพราะ เฮ้ยเกือบโยนใส่หน้าแล้ว ลงไป ปึ๊บ เหลือ27โอเคมาพักไปสักแป๊บหนึ่งนะเควิน แต่หนทางของเรายังอีกยาวไกลนะเควิน อีกตั้ง เท่าไหร่ แท่งไม้ใช้เยอะโคตรเยอะเลย ถางป่าเลย น่าสนนะถางป่า <laughs> ไม่เอาไปคิดมันหลัง เนาะ โอ้ จู่ๆก็จากท่อนเล็กได้กลายเป็นท่อนใหญ่ว่ะสุดยอดมากเลยอะ โทษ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  เดี๋ยวพี่เควินแม่งแบบทำหน้าเดี๋ยวว่างอนอีก ฮะ ใครเนี่ย ช่างแม่งไม่สน ฮึบ จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว เองมาฟ้อนรำอะไรตรงนี้เนี่ย ไม่ เราไม่เลวขนาดนั้น แต่ยิ่งกว่านั้นอีก ไม่สนใจ เมินแม่งเลย ฮึบ โอเค เควินเดี๋ยวเควินเดี๋ยวเดี๋ยว ไปอยู่ shelter นะ ไปพักซะ เพราะมันเสร็จหน้าที่ละ โอเคเสร็จแล้วอู้บ้านเสร็จแล้ว โอเคทุกคนครับสำหรับเกม Son of the Forest ขอจบไว้เพียงเท่านี้ทุกคนนะเองมาอ่อยอะไรตัวนี้นะฮะเดี๋ยวจัดสลับเอาหยอกเล่นหยอกเล่นจัดทุก <laughs> ใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดตาแล้วก็กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วย อันนี้คือจะน่าจะเป็นซีรีส์ใหม่ของผมนะทุกคนนะอาจจะเป็นซีรีส์ใหม่ผมเลยในวันนี้นะโอเค ฮ่า บ้านอันสวยงามของผมเสร็จแล้วอะไรวะนะ ช่างเถอะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับหรือว่าจะเป็นเกมอะไรด้วยกันทุกคนแค่ติดตามรอชมว่าเกมต่อไปจะคือเกมอะไรหรือต่อไปจะเป็น part ทำเกี่ยวกับอะไร ติดตามเราชมได้เลยนะบ๊ายบายไว้เจอใหม่ part หน้าหรือคลิปหน้า